เอ้ย คุณฮานะได้นั่นเองนะคะฮานะ Channel คุณฮานะก็มาคอมเมนต์ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ ก็เพิ่งมาเลยแล้วก็ได้ไปนะคะอาคุณฮานะคอมเมนต์ว่าสไตล์ตัวละครนะคะ น้องจะชื่อฮานะนะคะ แล้วก็เป็นจิ้งจอกสาว ผมกับหูแล้วก็หางเนี่ยเป็นสีขาวหมดเลย แล้วก็ตาสีแดง ชุดนักเรียนออกแนวอยู่ในโรงเรียนเวทมนต์ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ มีพลังธาตุไฟ ดูเป็นสาวน้อยร่าเริง แล้วก็แอบเย็นชานิดนึง ของโปรดของน้องคือช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ แล้วก็กิฟได้ถามเพิ่มเติมนะคะ เขาบอกว่าเป็นพลังวาดรูปอีกแล้วนะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย อ่าอย่างที่ได้ข้อมูลมานะคะ ก็เป็นสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิฟก็จะวาดให้น้องตัวเล็กนิดนึงนะคะ สูงน้อยกว่านางเอกอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ดูเป็นเหมือนแบบจิ้งจอกสาวจริงๆนั่นแหละ ส่วนอันนี้ยากเลยคือผมกับหู แล้วก็หางเนี่ยมันสีขาวหมดเลย กิ๊บก็ไม่รู้ว่ากิ๊บจะลงสีชุดยังไงดี กิ๊บก็เลยแบบโอเค เอาเป็นชุดนักเรียนเวทมนต์ใช่ไหม แล้วก็เอาเป็นชุดของห้องห้องหนึ่งแต่ไม่บอกว่าห้องอะไร แล้วก็ใส่หูไปใส่พวกแบบผมอะไรเงี้ย เขาไม่ได้บอกทรงผมไว้นะ แต่ว่ากิฟเนี่ยออกแบบเองเลยนะคะ ก็เป็นแนวแบบคล้ายๆญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย ให้มันดูอาจจะกึ่งจีนป่ะ <laughs> แล้วก็รองเท้าเนี่ยพิเศษหน่อยก็คือไปทางจีนแต่ว่าก็อยากให้มันมีความญี่ปุ่น อืม ไม่รู้ว่าจิ้งจอกนี่น่าจะญี่ปุ่นมากกว่าใช่ไหม เออ แล้วน้องก็มีพลังธาตุไฟนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ใส่นะคะ เอาไว้ก่อน เสร็จแล้วนะคะ ก็มีตาสีแดงใช่ไหม ตาสีแดงนี่บอกเลยว่าเป็น signature ของเรื่องนี้นะคะ มีแต่นางเอกเท่านั้น แล้วก็ใครคนหนึ่งตืดตืดตาสีแดง แต่น้องตาสีแดงก็เดี๋ยวกิ๊บจะลองเพิ่มบทมาหน่อยนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของอนาคตนั่นเอง ส่วนบุคลิกนะคะ ดูเป็นสาวน้อยร่าเริงเนาะ กิ๊บก็แบบว่าทำให้ท่ามันดูสดใสนิดนึง แล้วก็มีหน้าทางด้านขวานะคะ ก็เป็นแอบเย็นชานิดหน่อยตามที่เขาพูดไว้นะคะ น้องฮานะคนนี้ก็ชอบช็อกโกแลตนะคะ โอ้ยหลายคนมากอ่ะ มีคนที่แล้วก็ชอบช็อกโกแลต ส่วนใหญ่คนในเรื่องนี้เขาชอบช็อกโกแลตกันเหรอคะ แล้วก็ทุกคนสังเกตอ่าตรงหูไหมคะ มันจะมีคล้ายๆโบ ตอนแรกอ่ะเป็นทรงผมเอ้ย แต่ว่ากี้คิดว่ามันขาวเกินนะ มันขาวเยอะเกินก็เลยเปลี่ยนเป็นสีฟ้าทีหลังนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าคุณฮานะจะชอบนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกนะคะ ตอนนี้มีคนนึงยังไม่ได้นะคะ คุณโฟกนั่นเอง <laughs> ขออภัยนะคะ มันสุ่มไม่โดนจริงๆอ่ะ เดี๋ยว part หน้าเรามาลุ้นกันอีกทีเนาะ ตอนนี้เราเหลือสองคนนะคะ ใครที่สนใจอยากจะมาร่วมสนุกก็มาคอมเมนต์ได้นะคะ เพราะว่ายังไงก็สุ่มโดนอยู่แล้ว เราสุ่มไปเรื่อยๆ เราลงทุกวันอาทิตย์นะคะ แต่คลิปนี้กิฟเผลอลงไปวันจันทร์นะคะ เพราะว่า ตัดไม่ทันค่ะ ถ้าเกิดแบบคลาดเคลื่อนอะไรนี่ก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ กดติดตามให้กันด้วย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย